เอาหน่อยเพื่อนนะ อุ้ย โอ้โห ดอกเดียว 5,000 ครับเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับก็อยู่กันที่หน้าเกมนี้เลยนะครับนะเกมนักเตะแข้งทองนั่นเองเลยครับนะโอเคนะครับก็จะตอนแรกก็ต้องเลือกผู้เล่นก่อนแล้วเนาะ เจ บ็อกบา เมสซี่ผมเอาเมสซี่แล้วกันนะครับผมนะ บอกเลยนะครับเกมนี้นะครับผมก็เริ่มต้นกันต่ำที่5บาทนะครับสูงสุดเลย อยู่ที่ 2,000 นะครับซึ่งวันนี้มีทุนที่ 1,000 บาทตรงนี้เลยนะครับผมนะก่อนอื่นเลยก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันเนาะแล้วผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับนี่นะครับสปอนเซอร์ของเขาไพ่แคงตีไก่นะฮะ นะครับไม่ได้สังเกตเหมือนกันนะ แล้วกดโหมดเร็วเลยนะฮะถ้าเรากด เราปิดโหมดเร็วอะนะครับมันจะแบบยิงช้ามากนะฮะ มาผมจะเริ่มไปที่เบ็ด100เลยนะฮะคือเรามีโอกาสที่จะยิงคูณ50ได้ นะครับมา ลุยเลยแล้วกัน อ่ะเตะนะครับผม นี่นะฮะโหมดช้ามันจะช้ามากนะฮะ โอ้ยนะครับมา โอ้โหนะครับหลุดโกไปนะฮะ เปิดโหมดเร็วเลยนะครับจะได้เล่นง่ายๆโอ้ยนะครับ สวยๆนะครับ125 บาทนะครับได้คูณ1มานะฮะ อ่ะ โอ้โหรับได้นะครับรับได้ โกก็น่าคล้ายๆนั่นเนี่ยนะครับเหมือน DKR เลย โอ้โหเซฟนะฮะ ถ้าไม่น่าเซฟเลยเพื่อนๆอุ้ยโอ้โหหลุดโกเกือบได้คูณ12โอเคนะครับคูณ1คูณ1 125 บาทไปก่อนนะครับ โอ้โหเซฟนะครับเซฟ โอ้โหเซฟเอ้ยออกนะฮะ โอ้โหนะครับผม เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว เอา คูณ1ไปนะครับ มา โอ้โหนะครับเซฟอีกแล้วนะครับ อยากได้คูณ50จังเลยนะครับผม ยิงยากนะกว่าจะได้ถ้าจะได้จริงๆอ่ะยิงโคตรยากเลยอ่ะ โอ้โหเซฟนะครับ เหลือ75 บาทครับผม เอาเบ็ด20 บาทแล้วกัน โอ้โหชนคาน นะครับโคตรเสียดาย เฮ้ย โอ้โหชนคานอีกแล้วเพื่อนๆพยายามเอา โอ้ยอดเงินไม่เพียงพอนะฮะ ลืมดู อุ้ยนะครับนั่นแหละสวยๆนะฮะ มาเบ็ด10 บาทนะฮะคูณ5ไป โอ้ยคูณ12 นะครับมา bet 20ไป โอเค โอเคนะครับ25 บาทไป ปั้นคืนก่อนตอนนี้ทุน 1,000 บาทหายไปเรียบเลย โอ้โหคูณ12อีกแค่นิดเดียวเองอะ ข้ามคานได้ไงวะ มันโอ้โหยิงตรงตัวนะครับ ถ้าเขาแบบออกจากโกนิดนึงนะฮะบอกเลยว่านะ โอ้โห คูณ1คูณ1ไม่มันว่ะเพื่อนๆนะครับเล่นเบ็ดแค่นี้มันไม่มันนะครับเดี๋ยวสักครู่นะขออนุญาตฝากเงินเข้ามาใหม่ก่อนแป๊บนึง นะขออนุญาตผมโอนเงินเข้าเพิ่มก่อนนะฮะไม่ต้องห่วงครับเว็บที่ผมเล่นอยู่นะครับผมเป็นเว็บตรงนะฮะแล้วก็ฝากถอนระบบอัตโนมัตินะครับผมโอนเงินปั๊บเงินเข้าเลยนะครับผม นะไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอ มาฮะ โอเคนะครับ เลือกตัวใหม่ ลองป๊อกบาร์ไหม เอาเจชนาทิพย์ไหม อันนี้เจปะ เจแหละ อ่ะลองเลือกเจดู เปิดเลย bet ไปเอาสัก bet ใจเย็นนะครับ bet 100อ่ะ โอ้โหชนคาน เอาหน่อยโอ้โห พยายามไม่ ต้องลุ้นยังไงอ่ะ เอายิงดิ เอาเฮ้ยยิงดิ เอา นะครับเดี๋ยวขออนุญาตรีใหม่ ไม่ยิงให้ผมอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะไม่ยิงให้ผมอ่ะ โอ้โหลืมเปิดลืมปิดโหมดเร็วนะฮะ นะครับผมได้มา125 บาทนะครับผม มา โอ้โหนะครับอุตส่าห์ยิงแบบปั่นไซส์ โอ้ยนะครับหลุดกรอบไปนะฮะ ตรงตัวโอ้ยทำไมไม่โดดเซฟวะจะได้คูณ50โอ้ยนะครับ ตอนที่ยิงตรงตัวก็ไม่เซฟนะ โอ้ยได้มาอีกนะครับ150เอาได้มาอีกครับ150นะฮะ นะครับเซฟเซฟ โอเค มาครับ อยากได้คูณ8ไหม คูณ8คูณ15 15คือสามเหลี่ยมนะ โอ้ยเซฟนะครับผมปั่นไซส์เข้า อุตส่าห์ปั่นติดไซส์แล้วนะเมื่อกี้ โอ้ยเกือบเข้าสามเหลี่ยม กระโดดเซฟเฉยนะฮะนึกว่าเด็กคาอาเถอะนะฮะอุ้ยคูณ2นะฮะ200เฮ้ย ลืมเลยนะฮะเรามีคูณ2นี่หว่า เราเก็บทีละคูณ2คูณ3ก็ได้นี่หว่าเนาะ โอ้โหคูณ15 โอ้ยเกือบได้คูณ5นะครับผม ไปครับไปครับ อุ้ยนะครับคูณ 1.25 นี่คือเข้าง่ายสุดแล้ว นะครับ อุ้ยโอ้โหเกือบได้คูณ12โอ้ยคูณ3เพื่อนๆ โอเคครับ300 50 50มาเสียเวลามากแล้ว นะครับมาขอเบ็ดเดียวเลยนะฮะได้ก็เลิกนะครับไม่ได้ก็ช่างมัน นะครับผม เอาหน่อยเพื่อนนะ อุ้ย โอ้โห ดอกเดียว 5,000 ครับเพื่อนๆ เลิกครับผมบอกเลยว่าเลิกครับผมนะมาตอนนี้คือได้กำไรแล้วนะครับผมไม่เล่นต่อแล้วนะฮะหากใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับเพื่อนๆนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะกันนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วผมก็สวัสดีนะครับ
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.